เฮ้ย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 ดูมาดูดิพกขวดน้ำเดินดูบาร์เลยว่ะ เฮ้ยดูดิเฮ้ย
มันพกขวด
ถ้าพวกคุณยังเป็นคนที่ไม่แคร์สื่องั้นก็ตามผมมาดูฝั่งนี้ ในประเทศไทยของเรามีประชากรประมาณ 66.4 ล้านคน ในลองคิดดูนะครับ ถ้าทุกคนใช้ขวดน้ำวันละขวด แล้วถ้า10 วันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็น1 ปีนะครับ นี่แค่เป็นคนละขวดเองนะครับ ถ้าเราลองทำเหมือนมนพมันจะเป็นยังไง ลองมาดูกันเถอะครับ เห็นไหมครับ มันไม่เห็นจะยากเลย ง่ายๆก็คือเริ่มจากตัวคุณเอง ยืดอกพกขวด ง่ายๆนี่เองครับ